ที่สุดของรถมือสองนะครับ วันนี้ ดุดันไม่เกรงใจใครอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปชมนะครับว่าสุดในตลาดแน่นอนนะครับ สุดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ วันนี้มาเจอเลยนะครับ Raptor นะครับคันนี้ สีส้มโคตรหวานนะครับ สีส้มนะครับท็อปสุด V6 3.0 นะครับ 3.0 V6 บอกได้เลยว่าสุดตารางแน่นอนนะครับ สุดแค่ไหนไม่รู้แต่ตอนนี้ไมล์ 8,000 โลเท่านั้นนะครับ ออกห้างนะครับ ตอนนี้ เกือบ 2 ล้านนะครับ 2 ล้านมีทอนนิดเดียวนะครับ มาอยู่ที่นี่นะครับ เป็นมือสองนะครับ ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับ ใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะครับ
Wow.
อยากมีรถนะครับ เท่ๆแบบนี้นะครับ บอกเลยเก็บเงินไว้ทำธุรกิจเลยมาที่นี่ 6 บาทจบตามคอนเซปต์แน่นอนนะครับ แบบนี้ 6 บาทนะครับ รับรองได้คันนี้ออกห้างเนี่ยเฮียบอกได้เลยว่า 200,000 ต้องมีนะครับ ออกรถเนี่ยประมาณ 200,000 ต้องมี แต่มาวันนี้นะครับ 6 บาทนะครับเดี๋ยวเฮียจัดให้เลยรถไม่มีที่ติแน่นอนสเปคเดิมๆนะครับ ยางก็ได้ BF นะครับ โช้คได้โช้คฟ็อกนะครับ บอกเลยเลยว่าสุดในรุ่นนะครับ
A few moments later.
เดี๋ยวเฮียจะพาไปดูรอบตัวนะครับ ว่ามันเท่แค่ไหนนะครับ มาดูกันก่อนนะครับ ไฟหน้าใหม่นะครับ อันนี้โฉมล่าสุดนะครับ เป็นV6 3000 นะครับ โฉมล่าสุดนะครับ 397 แรงม้า บอกเลยเลย โคตรแรงนะครับ โคตรแรงแล้วก็เสียงท่อนะครับ บอกเลยเลย ท่อปรับได้ 4 ระดับเสียงนะครับ บอกเลย อันนี้คือเดิมๆนะครับ เดิมๆจากโรงงาน ดูนะครับ ยางได้เป็น BF แล้ว ล้อขอบ 18 นะครับ โช้คนี่ถ้า2ในนะครับ สีส้มๆก็ โช้คฟอกนะครับ บอกเลยเลยว่าที่สุดอยู่แล้วของรถออฟโรดนะครับ ข้างใน สิ่งอำนวยความสะดวกเพียบบอกเลยไล่ไปเลยไฟฟ้าทุกจุดนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ แล้วก็ที่แน่ๆคันนี้มี ชาร์จด้วยนะครับ มีชาร์จ มือถือได้นะครับ วางปุ๊บชาร์จเลยโดยที่ไม่ต้องเสียบนะครับ รอโคตรๆเบาะก็ได้เป็นหนังแล้วเป็นไฟฟ้าแล้วเบาะนี่บอกได้เลยว่าหนัง Alcantara ด้วยนะครับด้านข้าง แล้วก็คอนโซลก็เป็นหนังกลับนะครับ ผสมนะครับ สวยสุดและส้มนะครับ บอกเลยส้มนี้นะครับ ในรูปอาจจะดูไม่เท่าไหร่นะครับ มาดูตัวจริงนะครับ ส้มนี้โคตรหวานนะครับ บอกได้เลย เจี๊ยบแน่นอน มาดูข้างใน เดี๋ยวโชว์ไมค์ก่อนคันนี้ กุญแจอยู่ไหนเอ่ย กุญแจอยู่เนี้ยมาดูเลยครับ 8,000 กว่าโลเท่านั้นนะครับ เช็คได้เลย 8,000 โลน้ำมันเครื่องยังไม่เคยถ่ายเลยนะครับ ยังไม่ถึงระยะเลยนะครับ รอแบบนี้นะครับ ใครหาอยู่มาจัดเลย ใครที่ประวัติดีนะครับ เจ้าของกิจการนะครับเฮียบอกได้เลยเงินมีความสำคัญนะครับ เก็บเอาไว้ลงทุนได้เลย มาเอาคันนี้ไป 6 บาทออกรถได้เลย แล้วแถมไปสร้าง connection ได้เลยนะครับ สามารถไปเข้าแก๊งเข้ากวนนะครับ ออกทริปนะครับ มีรถแบบนี้ไปสุดนะครับ บอกได้เลย ใครหาอยู่รีบ ฝาท้ายนะครับ เห็นใหญ่ ๆ อย่างนี้นะครับ แต่ผ่อนแรงนะครับ ไม่หนักอย่างที่คิดนะครับ เพราะว่าเป็นระบบช่วยผ่อนแรงนะครับ ดูโคตรสุดอ่ะ อันนี้ฟอร์ดนะครับ บอกได้เลยโคตรสุด V6 ก็ท่อก็จะ2ลูกประมาณนี้นะครับ ดูช่วงล่างกันหน่อยว่าเทพแค่ไหนเห็นไหมว่ามันเป็นโช้คฟอกนะครับ เฉพาะโช้คอย่างเดียวมูลค่าก็หลายบาทอยู่นะครับ ต่อกันที่ช่วงล่างนะครับ นี่ช่วงล่างที่ขึ้นชื่อของฟอร์ดนะครับ โช้คก็จะอยู่นอกคัสซีแบบนี้นะครับ เป็นที่ล่ำลือนะครับ แล้วก็ข้างหลังก็เป็นวัดลิงก์นะครับ บอกได้เลยว่าตอนนี้แบรนด์ฟอร์ดสุดนะครับ ในเรื่องของช่วงล่างนะครับ มาดูภายในด้านหน้าฝั่งซ้าย โอ้โห โคตรหล่อแล้วก็ใหม่กลิ่นใหม่ยังอยู่นะครับกลิ่นใหม่ยังอยู่รถ 8,000 ฟโลเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวรีวิวให้ดูครบๆเลยแล้วกันเผื่อใครอยากดูเข้าไปดูในเพจเฮียได้เลยนะครับ เดี๋ยวเฮียรีวิวให้ดูเลยว่าดูนะครับ ทุกอย่างเบาะหลังนี่เรียกว่าแทบยังไม่เคยมีใครนั่งเลยนะครับ เพราะว่ายังสวยมากๆนะครับ ก็ตามสไตล์นะครับรถแพงนะครับ ผสมอาคารทาร่าด้วยนะครับ คนหล่อไม่รู้จะบอกว่าหล่อยังไงนะครับ มาถึงข้างหน้า ก็ไฟหน้าก็ประมาณนี้นะครับ ใครหาอยู่นะครับ เดี๋ยวเฮียเปิดโชว์ให้ดูนะครับ ฝากระโปรงนะครับ ใต้ฝากระโปรง มันจะหล่อแค่ไหนนะครับ V6 นะครับ แล้วคันนี้ได้เป็นขับ 4 นะครับ ขับ 4 V6 เดี๋ยวเปิดฝาให้ดูคันหน้าหล่อแค่ไหน เครื่องสวยแค่ไหนนะครับ บอกได้เลย เครื่องคันนี้เดิมอยู่เลย น้ำมันเครื่องยังไม่เคยถ่าย นี่ ที่สำคัญนะครับ ใครหาที่เปิดฝากระโปรงไม่เจอแรปเตอร์นะครับ ตัวนี้อยู่ฝั่งซ้ายนะครับ อยู่ฝั่งซ้ายด้านในหัวเก๋งนะครับ นี่โอ้โห มาดูมาดูมาดูว่ามันหล่อแค่ไหนสุด บอกได้เลยว่าสุดนะครับ เดิมทุกจุดดูและโดยเฉพาะสีส้มนะครับ ถ้าเกิดมีการขันเนี่ยกระเทาะแน่นอน แต่นี่เห็นไหมเดิมเดิมเดิมไม่มีการโดนกุญแจเลยสักกับตัวนะครับ แบตเตอรี่เดิมสนิทนะครับ นี่เครื่อง V6 2สูงหน่อย ก็จะหล่อประมาณนี้นะครับ นี่ลูกสูบออกข้างอย่างนี้โคตรเท่อะใครหาอยู่มาเลย 6 บาทจบหาที่ไหนไม่ได้แน่นอนรถแบบนี้ 6 บาทออกได้โหโคตรสุด ใครจัดให้ไม่ได้มาที่นี่ Ae Autocar จัดให้นะครับ อยากชมตรงไหนมากกว่านี้หลังไมค์มาเลยนะครับ แต่ตอนนี้แค่นี้เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะครับ สวัสดีครับ